คุณโยม พูดถึงคำว่าวาสนาเนี่ยเราก็ได้ยินกันบ่อยใช่ไหมโอ้คนนู้นมีวาสนาโอ้คนนี้มีวาสนาฟังมันดูดี ถามว่าอะไรคือวาสนา คนแบบไหนมีวาสนา ก็มีด้วยกัน8อย่างเนี่ยแหละคุณโยม ลักษณะคนมีวาสนานะ1ไม่ร่ำรวยแต่ก็ไม่ขัดสนนะ อยู่แบบเรียบง่ายดูเหมือนไม่รวยแต่ก็ไม่เคยขัดสนนะนี่แหละคือคนที่มีวาสนา 2พ่อแม่ลูกอยู่พร้อมหน้ากัน นะไม่ใช่แตกแยกกันนะจะอยู่พร้อมหน้ากันเป็นประจำ ทานอาหารร่วมกันทำกิจกรรมร่วมกันพ่อแม่ลูกเป็นครอบครัวที่อบอุ่นเนี่ยแหละคือคนมีวาสนา 3ที่บ้านไม่มีคนป่วยเลย ขืนป่วยก็ป่วยเล็กๆน้อยๆคนในครอบครัวที่บ้านนี้สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์กันเกือบทุกคนเลยญาติโยมเนี่ยคนมีวาสนา 4เป็นคนที่ไม่มีศัตรู อยู่ที่ไหนก็มีแต่มิตรแท้อยู่ที่ทำงานก็มีแต่มิตรแท้นะมาที่บ้านก็มีเพื่อนมิตรแท้ไม่มีศัตรูเนี่ยคนมีวาสนาอยู่ที่ไหนที่ไหนก็มีแต่มิตรที่ดี 5ข้างกายเนี่ยไม่มีคนเลวข้างกายเป็นคนที่มีศีลมีธรรมเป็นคนดีไม่เกเรเนี่ยคนมีวาสนา 6ทำผิดเมื่อใดก็จะมีกัลยาณมิตรคอยตักเตือน คนที่ไม่เคยทำผิด คือคนที่ไม่เคยทำอะไรเลยแต่เมื่อกระทำผิดจะมีกัลยาณมิตรเนี่ยคอยตักเตือนเราจะได้กลับใจได้เร็วแต่ถ้าคนไม่มีวาสนามันจะถลำล้ำลึกและแก้ยากในทางที่ชั่วฉะนั้นคนมีวาสนาเมื่อทำผิดมีกัลยาณมิตรคอยตักเตือน ข้อที่7ทำการใดๆก็ตามจะมีบริวารนั้นคอยช่วยเหลือสนับสนุนนะแม้แต่เป็นคนจนเข็นใจก็ตามทีแต่ถ้าลงมือทำอะไรจะมีบริวารเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูล และ8จะมีผู้รู้นั้นมาเป็นมิตรสหายมีผู้ที่มีปัญญามีสติปัญญามีความสามารถเข้ามาเป็นมิตรเป็นสหายจนทำให้ผู้นั้นผู้มีวาสนาก็กลายเป็นคนที่มีสติมีปัญญามีความเจริญรุ่งเรืองเนี่ยแหละ คือวาสนาของแต่ละคนท่านั้นญาติโยมอยากจะมีวาสนาเนี่ยก็ต้องมันอยู่ในศีลอยู่ในธรรมแล้วมันสร้างคุณงามความดีเดี๋ยววาสนามันก็มาหาเราเองอย่างแน่นอนเจริญพร